สวัสดีครับ
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอแนวคิดปรับปรุงพื้นที่ลานอาคารกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต
ในส่วนสถานที่นี้ผมอยากให้มีการปรับปรุงเพิ่มเติมในส่วนของหินกรวด เป็นสนามหญ้าสีเขียวแทนครับ เวลาเดินจะได้ไม่สะดุดและสะดวกต่อการตั้งซุ้มกิจกรรม ในส่วนของสิ่งแวดล้อม ค่อนข้างที่จะไม่ต่างจากบ้านที่ต้นไม้รกไปหมด ซึ่งในส่วนของต้นไม้อยากให้มีการปลูกต้นไม้ที่ให้ร่มเงาตรงลานกิจกรรม อาจจะมีเพิ่มเติมในส่วนของดอกไม้ ไม้ประดับในบริเวณข้างๆต้นไม้ใหญ่ และระบุชนิดให้ต้นไม้แต่ละต้นโดยการแปะป้ายบอก หรือ QR Code ปรับปรุงในส่วนของพื้นที่ต่างระดับที่มีอยู่หลายจุดที่ทำให้เดินสะดุดได้ครับ
ด้านการเพิ่มประโยชน์เชิงสาธารณะ สังเกตได้ว่าบริเวณลานอาคารกิจกรรมนักศึกษาค่อนข้างรกร้างด้วยชื่อของสถานที่คือลานกิจกรรม กลุ่มของพวกเราเลยอยากให้มีกิจกรรมเกิดขึ้นในลานแห่งนี้ในวันสำคัญหรือนิทรรศการต่างๆ ให้ดูครึกครื้นสมกับเป็นลานกิจกรรม และเป็นที่ให้สำหรับนักศึกษาหรือประชาชนเข้าร่วมบริเวณดังกล่าวได้ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมวาดรูประบายสีเวทีร้องเพลงจัดการประกวดต่างๆ เพื่อลดความเครียดจากการศึกษาของนักศึกษา
ด้านที่ 3 การสื่อความหมายเกี่ยวกับคติความเชื่อและอุดมการณ์ทางการเมือง สังเกตได้ว่าบริเวณเสาทั้ง 6 สื่อถึงหลัก 6 ประการของคณะราษฎร แต่หากจะเพิ่มสัญญะทางอุดมการณ์เราสามารถปรับเปลี่ยนความสูงของระดับพื้นที่ต่างกัน เปลี่ยนเป็นระดับความสูงพื้นเดียวกัน เพื่อสื่อถึงความเท่าเทียมกันของชนชั้นต่างๆ หรือหากจะคงลานวงกลมเอาไว้ และเปลี่ยนลานวงกลมนั้นกลายเป็นลานหกเหลี่ยมเพื่อสอดคล้องกับจำนวนเสา โดยงานศิลปะอาจจะเป็นได้ทั้งการวาดลวดลายบนพื้น หรือการวาดสัญลักษณ์ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นรูปธรรมจักร